ไม่มารับแม่เหรอลูกโอ้สวัสดีครับเหรอแม่เหรอ โอ้ก็สวัสดีครับเหรอแม่ ไม่ได้สวัสดีค่ะไม่ได้ค่ะไปสวัสดีแม่แล้ว โอ้ก็งงๆอยู่ว่าใครมา
สลับกันขับนะ
สลับกันขับมันเลยงง แล้วพี่แว่นไปไหนอะลูก
เอาหมอนเนาะ
แว่นเอาหมอนมาลูก แว่นนะเอาหมอนอยู่มันเอาออกยากกับป๊าป๊า แว่นนะค่ะเอาหมอนนะ
เพิ่งตื่นหรือเปล่า
แว่นน้ำตะเตือนจะบ่ลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้ก็สวัสดีครับใหม่อีกรอบก็ได้นะเพราะว่าแม่ไม่เห็นเลย แม่นมาครับในการถือหมอนนะแม่นต้องมีหมอนแม่นต้องมีแนวติดไม้ติดมือเนาะ
นั่นแหละตรงนี้มันร้อนนะมันร้อน
ต้องมีแนวติดไม้ติดมือเนาะเอามาแม่ไข่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้หมาขี้เกียจอะเว้ยขี้เกียจจังเลยวันนี้นี่ โอ้กระเป๋าเจ้ากันหน่อยครับครับ
ครับ
โอ้ครับครับละโอละโอเฮ้ อยากให้แม่คุยด้วยดิครับครับครับนี่
ครับอะไร ครับอะไร ครับอะไร
น่าดิกนะ ครับครับครับเอ้ยชื่นใจจัง
อันนี้ก็เดิน
ไปเดินเดินตามก้นแม่ไปนั่นนั่นนั่นมันจะขาดนะลูกหมอนจะขาดละโอ้ โอ้ก็แค่อยากเล่นด้วยแล้วพี่แว่นน่ะไม่ให้เล่นด้วย
ยายซักผ้าให้อีกแล้ว
ยายชักผ้าให้อีกแล้วเหรอ วันนี้เขาประนีประนอมกันดูสิ เอาฮะหมอนแว่นหมอนแว่นเนี่ยไม่ยงนะหมอนข้าใครอย่าแตะรู้ไป อ่ะพี่ตังสวัสดีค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 ่ะ โอแว่นก็สวัสดีอยู่นี่แล้ว
ผู้สาวเสียงใหญ่ ผู้สาวเสียงใหญ่สวัสดีค่ะ
โอ้แม่นนะสวัสดีแล้วว่าหัวยินแบบว่า
ตอนนี้ไปจ้างงาน กินหน่อย
โอ้โหโอ้โหวือเลยแบบนี้ว่าสนใจว่าสนใจแว่นบ่ปะไม่ไพ่สนใจแว่นเลยซิดเลยเลย
มา4:30
เน็ตเหรอ
4:30เช้า3 โมงดับ
มาจาก
ยังมันไฟไหม้ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ไฟมันไหม้เขาเผาอะไรก็ไม่รู้
ตอน
อุ้ยน่า
น่าเห็นเนาะ
สายไฟ
สงสาร
เมื่อเช้ามันก็ไหม้ไหม้แต่เมื่อคืน
ตังเป็นอะไรอะลูกตังก็ขั้นตูดนะมันตังก็สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีแม่นะ สวัสดีค่ะโอ้ย ไปไหมไปเดินเล่นไหมลูก
เมื่อคืน
เดินเล่นไหม
เมื่อเช้าขับรถไป
แม่ตังก็จะกินน้ำมาปะ ตังก็กินน้ำตังหิวน้ำแห้งไง
เอามันยังเผาไม่หมดอีกเหรอ
เผายังไม่หมดเข้ามาทำไม่นั่นน่ะ
ตอนนี้ไฟยังลุก
ไม่ได้จะไปไหนอะลูก แม่นไปไหม
วันนี้ไฟระดับสองหนนะนี่ไฟมา4:30ไม่หุงข้าว
ไปดูตาทำอะไรกันไหม ไปไป ไปแม่นไป ไปไป ไปไป เอาไก่โอไปเล่นกับไอโอกันนะ
ที่แท้มัน ไหม้อยู่นี่
ไหม้ตรงนี้ตรงเลย
เอาไหม โอกโอกไหม ปะปะตังปะ ปะพี่แว่นปะลูกปะ
บอกว่าไม่ให้เผาไม่ให้เผา
มาเร็วเอาหมอนมาด้วยก็ได้มา
ไม่ให้
ยายมาให้หมอนว่ะมันหมอนเวียนได้ละยายเวียนจะไปแชร์เรื่องของเวียนนะยายวะ
รถไฟ
โอ้จะเอา โอกโอกอ่ะ ไม่เอาเหรอ โอ้ไม่เอาโอ้ไม่อยากเล่นไก่ เวียนในชิเลนเองก็ได้ได้แล้ว เป็นอะไรเหรอเป็นอะไรไปหาแม่นะ โอ้ยรักกันเขารักกันนะแม่เขารักกันโอ้ยพี่น้องเขารักกัน ชื่นใจจัง อืม ใหญ่กันสิมิตะคูน้องนี่หันละ
เออมันปูไว้
โอ้โหโอ้โห โอกโอก ป้าทำได้แล้วโอ้ ข้าไม่เล่นดูหน่อยข้าไม่ดูหน่อยให้ FC ดูหน่อยว่ามันมีเสียงไหม โอกโอก โอกโอก
ไม่สงสารคนทำเลยบอก
ฮะ เนาะ ไปแล้วไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องวิ่งขนาดนี้อุ้ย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 ไปดูสิตาทำอะไร เสียงอะไรอ่ะ โอ้ก็งงไปหมดเลยมันเสียงอะไรก็ไม่รู้ พี่แวนปวดฉี่วิ่งมาตามมันทำไมโอ้ โอ้จะขึ้นรถเหรอ <laughs> เปิดน้ำเด้อโอเด้อ โอ้ก็ไม่มีทางออกเลยสิแบบนี้ โอ้จะออกทางไหนดีล่ะคราวนี้น่ะมันไม่มีทางออกเลย โอ้ย <laughs> มันยางตำคนเถอะเว้ย ฮะ มันยางตำคนปันเจ้าของผู้น้อยแท้ หาทางออกละบัด นั่งคิดซะก่อนว่าสิออกทางใด จะออกทางไหนดีนะ โอ้จะออกทางไหนดีนะ ไม่มีทางให้ออกเลยส่องก็ไม่เห็นแล้วมันขาสั้นเกิน พากันมาเฮ็ดหยังบัด โอ้ถอยเกะกะ เกะกะ <laughs> แว่นน่ะสิหาทางออกอย่างเดียวแว่นนะ อุ้ย เสียงอะไร ไปไหนอีกโอ้ย โอ้ย ไปละ ไอ้อ้วนไปทำอะไรเหรอแว่น แว่นไอ้อ้วนไปทำอะไรลูก เฮ้ยอย่าเข้าไปตรงนั้น โอริโอ ไปเร็ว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 มันจะไม่ทันไอ้อ้วนนะมันทันไอ้อ้วนแน่ๆเลย ไปทางลัดออกค่ะ
นอน2 ชั่วโมง
ตังไอโอมันไปทำอะไรในนั้นก็ไม่รู้ออกมาเดี๋ยวนี้ มันมีอะไรเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นมีอะไรมันเห็นแมว แมวเหมียวไอ้แมวคูก้าตัวนั้นอะ อยู่ซื่อๆกับเถียงกัน อยู่ซื่อกับสิตีกันวันนี้ ยังอีก เห็นนะมาเห็นหยังอะวะ เห็นแค่มาช่องเล่นซื่อๆกันในว่ามีหยัง อุ้ยใครมาอื้อใส่หน้าบ้านนะดิกนะ นะดิกนะปะ อุ้ย กล้วยหอมกล้วยหอมคืออันนี้หักเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะหักอะนี่ ต้นมันเล็กไงแต่ลูกมันใหญ่ พรุ่งนี้จะถางป่าออกให้หมดเลยเนี่ย ถ้าถางออกหมดไอ้พวกนั้นก็มาหากันอีก นะเวียนนะ ยัง แต่มันใกล้แล้วล่ะ
อันนู้นยังไม่ได้หาไม้ค้ำเลยอยู่นู่นน่ะ
ออกเหมือนกันบ่ โอ้ต้นอะโวคาโดเราใหญ่ ใหญ่เท่าเอวแล้วนี่
ไม่ใหญ่ได้ไงหดน้ำไม่มีใครหด
หดน้ำไม่มีใครหดเลย โอ้โหมะเขือเทศแม่นนะมากินมะเขือเทศบ่ได้ได้ลูก
มันต้นใหญ่ไหมเนี่ย
ไป ใหญ่มันเป็นพุ่ม เห็นในคลิปนะ เห็นในคลิปว่ามันเป็นพุ่ม